หลายคนนะครับหลังจากเลิกงานแล้วอาจจะมีคำถามในใจว่า แลงนี้จะไปแอ่วที่ไหนดี โอเคเลยครับผมวันนี้จะพาทุกคนนะครับมาชมบรรยากาศยามแลงนะครับมาแอ่วต้งที่แม่สะเรียงนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนะครับ หลายที่หลายคนก็เริ่มโม่ข้าวนะครับ ก็เลยทำให้หันบรรยากาศชาวบ้านหลายที่เปิ้นกำลังโม่ข้าวกันนะครับ ระหว่างที่ผมเตียวไปนั้นนะครับ ก็ได้ปะใส่ป้าเปิ้นคนหนึ่งเปิ้นกำลังถอนผักบุ้งถามป้าเปิ้นว่า ป้าจะเอาไปขายที่ไหนครับ ป้าเปิ้นก็ตอบว่า เอาไปขายที่กาดแลงแม่สะเรียงนะกาล่าเอ้ยนะครับ หันก็ครับว่าแสงพระอาทิตย์ตกดินนะครับ กระทบใส่ต้นข้าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามเขียวงามขนาดเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ บนท้องฟ้าก็มีเมฆที่สวยงามแห่งแบบหนึ่งนะครับ ใครมีโอกาสมาเที่ยวแม่สะเรียงจะไปลืมเน้อมาเตียวแอวยามแลงนะครับผม สวัสดีครับ